สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Shanamonroll กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแสดงละครสั้นเรื่อง ฉันย้อนอดีตไปตอนที่พ่อแม่ฉันอยู่ม.ปลาย จะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ นี่วันนี้เนี่ย แม่จะพาเนจัง ไปกินร้านอาหารที่เปิดใหม่นะจ๊ะ ใช่พ่อ เห็นได้ข่าวมาว่ามีเมนูใหม่ๆที่อร่อยมากๆเลยนะ จริงเหรอคะนั้นเราไปกันเถอะค่ะ ไปไป แต่แม่นะบอกก่อนเลยนะ ว่าต้องจับมือกันเอาไว้ เนี่ย คุณเดินตามหลังฉันมาด้วยกันเดี๋ยวฉันดูรถให้ โอเคโอเค มาทุกคนเดินเร็วๆเดินเร็วๆเดินเร็วๆโอเคจ้ะไปเดี๋ยวเข้าร้านกันเลยดีกว่า เออวันนี้รับอะไรดีจ๊ะ เดี๋ยวเอาอะไรลูกเดี๋ยวเอาราเมงก็ได้ค่ะเดี๋ยวขอดูก่อน โอเคโอเค รู้ไปนั่งอะไรตรงนั้น ลูกมานั่งนี่สิจ๊ะ อ่ะค่ะค่ะ เอาเป็น เอานี้ก็ได้ค่ะ เอ้ยไม่เอาดีกว่า เร็วๆลูกเอาอะไร อันนี้แล้วกันค่ะอ่ะกินเลย พ่อแม่คะเพื่อนหนูบอกว่า พ่อแม่เขาตอนสมัยเป็นแบบม.ปลายอะไรแบบเนี้ยค่ะไม่มีโทรศัพท์ไม่มีทีแบบไม่มีโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงไหมคะจริงสิจ๋า ตอนสมัยแม่เรียนนะโห โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยจ้ะแม่ต้องเวลาจะฟังเพลงก็ต้องฟังวิทยุเอาเองน่ะส่วนแบบ ไม่โรงเรียนน่ะแม่ก็ไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปเพราะไม่มีโทรศัพท์เนี่ยแล้วเวลาโทรคุยก็บางทีก็ไปคุยที่ตู้โทรศัพท์จ่ายตังค์หรือไม่บางทีก็ คุยโทรศัพท์บ้านหรือไม่ก็อะไรอย่างเงี้ยจ้ะก็จำไม่ค่อยได้แล้วมันนานมากแล้ว อ๋อค่ะหนูอยากรู้มากเลยค่ะว่ามันเป็นยังไงยุคนั้นนะคะ อ๋อ อยากรู้เหรอจ๊ะ ใช่ค่ะแต่คงย้อนไปไม่ได้หรอกจ้ะ จริงด้วยค่ะ อิ่มแล้วค่ะพ่อแม่กลับกันเถอะ โอเคโอเค กลับกันค่ะแม่ เอาลูกรอพ่อก่อนพ่อยังกินไม่เสร็จ <coughs> ป่ากลับบ้าน ไป แม่คะ อะไรจ๊ะ เนี่ยหนูอ่ะเมื่อคืนหนูนอนดึกไปหน่อยตอนนี้ตื่นมายังง่วงอยู่เลยขอเข้าบ้านไปนอนได้ไหมคะ บอกแล้วให้นอนเร็วๆอ่ะป้าป้าป้า ไปนอนไปนอนไปนอน เดี๋ยวแม่ก็ต้องทำแบบ เอกสารหรือรายงานส่งลูกค้าน่ะ อ๋อค่ะ นั่นหนูไปนอนก่อนนะคะ โอเคจ้า ไปนอนดีกว่า ฮ่า โอ้ยตื่นแล้วเหรอเนี่ย นี่หลับไปกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยเอ้า นี่บ้านใครอ่ะ เฮ้ยเราอยู่ที่ไหนเนี่ย แล้วบ้านไม้ซะด้วย บ้านเราไม่ใช่บ้านไม้แบบนี้นะเฮ้ยเราอยู่ที่ไหนเนี่ยอ้าว นี่ใครอ่ะเฮ้ยหน้าเหมือนพ่อกับแม่เรามากเลยอ่ะนี่บ้านพ่อ นี่พ่อกับแม่เรานี่นะ พ่อแม่คะทำไมหนูมาอยู่ตรงนี้อะคะ นี่น้องคะอันนี้พี่ไม่ใช่พ่อแม่น้องนะคะว่าแต่พ่อแม่น้องอยู่ไหนเหรอคะเดี๋ยวพี่ไปส่ง นี่ ทำไม มันดูเหมือนบ้านสมัยก่อนทั้งหมดเลยอะบ้านไม้นี่ปีอะไรเหรอคะเนี่ย ก็ปี2539ไงจ๊ะ ฮะ นี่ต่างไปตั้งกี่ปีเนี่ยเดี๋ยวนับก่อน2539แล้วก็40 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 59แล้วก็60 61 62 63 64 65 66 67นี่ผ่านมาประมาณ26 27ปีแล้วนี่ ใช่ไหมเนี่ยโอ้ยไม่ค่อยเก่งได้เท่าไหร่ด้วย นี่ เรา ย้อนยุคมาตอนที่พ่อแม่เราอยู่ม.ปลายเหรอเนี่ย นี่คุณชื่ออะไรคะ ชื่อ ใครก็ไม่รู้เนี่ย ชื่อ บอกได้ยังคะเนี่ย แน่ใจนะว่าไม่ได้มีอะไรมาไม่ได้มีพิษมีภัยมาถามชื่ออยู่ดีๆเปล่าค่ะ ก็ชื่อ ก๊อฟไง ก๊อฟชื่อพ่อเราแล้วคุณชื่ออะไรเหรอคะ ชื่อไมค์จ้าโอ้ เหรอคะแล้ว รู้จักซอย ซากุระ แยก5ไหมคะ ฮะ มีหมู่บ้านนี้ด้วยเหรอจ๊ะ อะ ถึงไปนี่ย้อนยุคมาตั้ง28 25หมู่บ้านเรายังคงไม่เกิดเลยมั้ง แล้วมีบ้าน เดี๋ยวนี้มีบ้านปูนไหมอะคะ บ้านปูนไม่มีหรอกจ้ามีแต่บ้านไม้แบบนี้จ้าจ้าอ๋อเหรอคะ ตอนนี้หนูหิวน้ำมากเลยค่ะเพิ่งตื่นมา มีน้ำไหมคะ อ๋อมีจ้ะก็ น้ำในนั้นเลยจ้ะถังเนี้ย โอ้โห ก็ได้ค่ะ พอตักแล้วกินได้เลยใช่ไหมคะ ไม่ใช่จ้าเอาไปต้มก่อนอ้าว นั้นหนูไม่กินแล้วก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูไปซื้อร้านค้าเอาก็ได้ค่ะแล้วแต่จ้ะ ไม่กินแล้ว อยากดูว่าสมัยก่อนมีอะไรบ้าง มีมือถือไหมอะคะ มือถือโทรศัพท์อะค่ะ มือถือโทรศัพท์ มีจ้ะ มีจ้ะอยู่ในบ้านนะจ้ะ อ๋อโอเคค่ะ ไหนพ่อแม่บอกว่า สมัยก่อนนี่ไม่มีโทรศัพท์ไงอ้าว ไหนอะ ไหนอะคะ ก็โทรศัพท์ที่ เป็นมีเลขแล้วก็มีสายนะจ๊ะโทรศัพท์บ้านนะจ๊ะเอา โอ้ยแล้วเราจะย้อนกลับไปยังไงดีเนี่ย จะไปในอนาคตนี่ย้อนกลับมาได้แล้วจะกลับยังไงล่ะเนี่ย คือ เอาจริงๆอะค่ะหนูอะ อยู่ดีๆหนูก็ย้อนยุคมาค่ะ แล้ว ทีเนี้ยหนูชื่อ เนจังนะคะ หนู มาจากปี67นะคะ67 <gasps> นี่ หนูพูดเล่นอะไรของหนูจ๊ะเนี่ย แล้วคุณก็คือแม่ของหนูค่ะฮะ ในอนาคต หนูคือลูกของฉันเหรอจ๊ะ ใช่ค่ะ แล้ว พ่อของหนูคือ คือกอฟพ่อคือก๊อฟค่ะ ฮะก๊อฟ โอ้ย แล้วจะพากลับยังไงดีเนี่ย นั่นน่ะสิคะหนูอะอยู่ยังหนูยังไม่รู้เลยว่ามันต้องทำยังไงอะไรยังไงบ้างเนี่ย เอ๊ะ แต่ว่าถ้าฉันเป็นแม่ในอนาคตจริงๆ เด็กคนนั้นก็ต้องรู้สิว่าฉันชื่ออะไร แล้ว ชื่อจริงฉันชื่ออะไร ฉันอะไรแบบนี้ข้อมูลเกี่ยวกับฉัน เนจังมานี่หน่อยจ้า เนจังมานี่หน่อยจ้า อ้าวเรียกทำไมเนี่ยกำลังดูอย่างสนุกเลยแล้วทำไมอยู่ดีๆมันลอยขึ้นมาอย่างเงี้ยเฮ้ยแปลกๆนะเนี่ย สงสัยจะมีบั๊ก มีอะไรเหรอคะ แล้วถ้าสมมติว่า ฉันเป็นแม่ของหนูจริงๆฉันชื่อจริงชื่ออะไรจ๊ะชื่อ ไมจัง ไมชื่อจริงชื่อไมจังค่ะแล้วก็ นามสกุลคุจิค่ะ ฮะ รู้ได้ไงเนี่ย แล้วถ้าสมมุติว่า ฉันเนี่ยเป็นพ่อของหนูจริงๆเนี่ย ฉันชื่อจริงฉันชื่ออะไร ชื่อ กลัฟสึค่ะแล้วก็นามสกุล เจจังค่ะไม่จำไม่ค่อยได้เลย โหอย่างเป๊ะเลยอ่ะฉันว่าน่าจะใช่แล้วแหละ เฮ้ยถามนิสัยก่อนสิตอนอยู่บ้านในอนาคต เธอชอบทำอะไร ตอนพอฉันกินอาหารเสร็จอะไรอย่างเงี้ย ฉันอะเป็นยังไงก็ชอบเลอค่ะแล้วก็นอน โอ้โห แล้ว ฉันล่ะจ๊ะอ๋อพอกินเสร็จ คุณก็แบบ ไป ล้างจานเสร็จแล้วแล้วก็ ไปนั่งดูทีวีค่ะ นั้น ฉันชอบสีอะไร สีน้ำเงินค่ะแล้วฉันล่ะจ๊ะ ก็สีขาวค่ะ เป๊ะทุกอย่างเลยอะ แล้วเวลาเล่นเกมอ่ะฉันทำอะไรอย่างอื่นไหมที่แบบทำหน้าอะไรเงี้ยเวลาคุณเล่นเกมคุณชอบทำปากแหลมค่ะ แบบทำปากแหลมๆแล้วก็เวลาเล่นเกม ROV สมัยก่อนสมัย อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ชอบเอียงตัวไปเอียงตัวมานะคะบางทีก็เหมือนจะล้มเลยค่ะ โอ้ เฮ้ย ฉันต้องมาอะไรเนี่ยฉันต้องมาทำเป็นครอบครัวกับเธอ คู่กัดกันเกือบทุกวัน เป็นคู่กัดกันเหรอคะเอาเปล่าจ้ะเปล่า ฉันไม่รู้นะว่าฉันจะพาเธอกลับไป ยุคของเธอยังไงอ่ะนั้นเธอก็ลองหาทางเอาเองแล้วกันนะฉันต้องไปตอนนี้บั๊กก็ยังไม่เลิกเลยต้องมาขายผลไม้อีกบั๊กก็บั๊ก ผลไม้ผักอะไรไข่มีไข่เป็ดแล้วก็ไข่เยี่ยวม้าครับ ซื้อไหมครับซื้อไหมแล้วเมื่อกี้หนู มาเจอฉันได้ไงอ่ะจ๊ะ อ๋อ ก็หนูอะค่ะ ตอนนั้นหนูนอนอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ แล้วอยู่ดีๆพอหนูตื่นมาอีกทีนึง หนูก็มาอยู่ที่นี่เลยค่ะ ฮะ อยู่ที่นี่เลยเหรอ ใช่ค่ะ แล้วหนูก็งงค่ะ ว่าหนูมาอยู่ที่นี่ได้ไง แล้วบ้านก็มีแต่บ้านไม้หมดเลย อ๋อ ก็บ้านสมัยนี้มันมีแต่ไม้นะจ๊ะ ปูนเปินลายหินองหินอ่อนไม่มีหรอกจ้า นั้น ทำไงดีเนี่ย อ้อนึกออกแล้ว เมื่อกี้หนูนอนใช่ไหม แล้วหนูก็ตื่นขึ้นมา แล้วก็มาอยู่ในปี 2539ใช่ไหมจ๊ะ ใช่ ใช่ค่ะ รู้แล้ว นั่นหนูก็ลองกลับไปนอนอีกทีสิจ๊ะ จริงด้วยค่ะ ไปแล้วจ้ะ เผื่อจะได้ผล โอเคค่ะ เฮ้ย ลองนอนดู อ้าว นี่ผิดบ้านจ้ะ ผิดบ้านจ้ะ บ้านหลังนี้จ้ะ อ๋อ ลืมค่ะ ลืม จำบ้านไม่ค่อยได้ค่ะ โอ้ย เข้าทางไหนคะเนี่ย ทางนี้จ้ะ ปี นอนเลยละกัน จะได้ผลไหมเนี่ย นี่ ฉันอยู่ ที่ไหน นี่ฉันกลับมาที่บ้านแล้วนี่นะ ไหนขอดูก่อนว่าบ้านปูหรือบ้านไม้ โอเค เย้ ฉันกลับมาได้แล้ว เย้ ว่าแต่พ่อแม่อยู่ไหนนะ พ่ออยู่นี่ พ่อคะ เอาตื่นแล้วเหรอ นี่หลับไปตั้ง2 ชั่วโมงกว่าเนี่ย เดี๋ยวหนูไปเรียกแม่มาก่อนนะคะจ้าจ้าจ้า แม่คะเอาตื่นแล้วเหรอจ๊ะ ตื่นแล้วค่ะพ่อแม่มานี่หน่อยค่ะ แล้วพ่อเปลี่ยนชุดทำไมคะเนี่ย เมื่อกี้ทำกาแฟหกน่ะ เรื่องก็คือ แบบตอนนั้นนะคะหนูจะเล่าให้ฟังคือ หนูอะนอนอยู่ใช่ไหมคะ แล้วพอหนูตื่นไปอีกที หนูก็ย้อนยุคไปอยู่ปีที่พ่อแม่อยู่ม.ปลายอะค่ะ ประมาณ2539ฮะ2539โอ้โห นี่แต่งเรื่องเก่งเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ได้แต่งนะคะพ่อแม่ อันนี้เรื่องจริง สมัยแล้วหนูนะคะ ก็เห็นว่าพ่อแม่ค่ะ อยู่บ้านติแบบอยู่ใกล้ๆกันเลยอะค่ะ เออรู้ได้ไง แล้วก็ มีแต่บ้านไม้แล้วก็พ่อก็ไปช่วยแม่ พ่อไปช่วยแม่ขายผลไม้อะค่ะ เฮ้ย นี่ไปหามาจากไหนเนี่ย ก็บอกแล้วไงคะว่าหนูย้อนยุคไปจริงๆ โห เห็นไหม แล้วลูกเห็นอะไรอีกไหม ก็มันก็เห็นหนูก็ไปคุยกับพ่อแม่ตอนนั้นด้วยค่ะ หาคุย ใช่ค่ะ ตอนแรกอะพ่อแม่ในสมัย 2539 ก็ไม่เชื่อว่าหนูย้อนยุคไปจริงๆ ก็เลยหนูต้องบอกข้อมูลให้ฟังจนกว่าจะเชื่อค่ะ โห ก็เตียงอะนะ งั้นเอางี้ดีกว่า พ่ออะจะบอกว่าสมัยนั้นอะเป็นยังไงบ้าง อากาศดีไหม อากาศดีมากเลยค่ะ ลมเย็นแต่ว่ามันไม่มีมือถือเลยค่ะ มีแค่โทรศัพท์บ้านนะคะ แล้วก็มีแต่สัตว์เลี้ยงแบบวัว ควายอะไรแบบนี้ค่ะ นั่นแหละเป็นชีวิตสมัยนั้นเลย ฮะแล้วพ่อแม่อยู่ได้ไงคะไม่มีโทรศัพท์ด้วย ก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นแหละจ้ะ ก็วันๆก็รดน้ำต้นไม้หรือไม่ก็ไปวิ่งเล่น หรือไม่ก็ทำอะไรทำการบ้านจ้ะ โห อะไรคะเนี่ยแต่หนูไม่อยากย้อนไปแล้ว ตอนแรกอะหนูคิดว่าหนูจะกลับมาในยุคเดิมไม่ได้แล้วอะแต่พ่อแม่สมัยก่อนนี่ต่างกับปัจจุบันมากเลยค่ะ อ้าว นั้นวันหลังหนูจะไม่นอนแล้วค่ะ นอนตอนกลางวันหนูไม่กล้านอนแล้วอ้าวอ้าวนอนด้วย ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับละครสั้นเรื่อง ฉันย้อนไปตอนที่พ่อแม่ฉันอยู่ม.ปลายเป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าสนุกนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Shanamonroll ด้วยนะคะ บ๊ายบาย คลิปหน้าอยากให้เราทำเรื่องอะไรอีก คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะไปสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ถ้ารับชมคลิปกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคน ผู้ติดตามใกล้ถึง 2,000 แล้ว อย่าลืมกันช่วยติดตามกันด้วยนะคะทุกคน ถ้าผู้ติดตามครบ 2,000 แล้ว เราจะเปิดหน้าและเราจะมี playlist ชื่อว่าพาซันซานพาเที่ยวซันซานกินจุและมีอื่นๆอีกมากมาย อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย